แกโทรหาดูเสียอีกโทรถามว่า
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงนกเขา
ผู้ใดอยู่ผู้แดนเหยียบแล้วอยู่กลางโคกของมัน
สิแม่นของเพิ่นนั่น
ว่าสิเป็นสายมงคลสายตัวตัวพะเนียดตัวดินหรือตัวกิ่งทุกทุกท่านแหละครับเมื่อนี้ครับปุ่นเมืองทีมงานครับ
จังได๋ก็แม่น
ออกรอบ
ทีมใหญ่มื้อนี้ทีมใหญ่
รอบใหญ่ครับเมื่อนี้เพิ่น ยังอีกอยู่หลายค่ายอยู่ครับบ่ทันมาร่วม
ค่ายหนึ่งซับขาหลอกว่า
เพชรจำปาก็ถือซับค่าหลอกเมื่อนี้โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ว่า งดสีเขาว่าซั่นว่าเดี๋ยวมึงเข้าไปทางในเสียงเครื่องนกสีดังมึงมึง
อืม <laughs> เอา
เก็บเขาเสียคือว่างดสีเขาเสียเด้ขึ้นไปไหม
ปล่อยป้ายไว้อย่างดีนะ
ค่ายเพชรหินกวางมันเถาะ โอ้สุดยอดเป็น
เออ
เพิ่นไปเอาฟืนนั่นได้ถามแก
นี่ละ แต่ว่ามีผู้หมานแล้วบ่มื้อนี้
มีรถลงมาไปแกว่ามีคันหนึง
ว่ายค่ายเพชรเชียงเงินบักเบิ่งชิมจัดแล้ว
โอ้สมเพิ่นอยากมานี่อยู่เพิ่นว่า
อ่าห้วยเขาเพิ่นน่ะ
เออเอา
ยังว่ารอชมนกทะเลอยู่นี่เป็นจังไดจังได
คือนั่นขึ้นมาแท้
นกท่านสารวัตร
ห้วยว่าจะว่าสี่พุ่น
นี่แหละครับ ทีมงาน
นกมาแอบน้ำหลายตัวเด้เพิ่นว่า
แม่น ตามมือสิผู้บ่ฮู้มื้อนี้แต่ว่าเห็นอยู่ในรถอยู่
เออว่าสี่เด้อเนาะสร้างโก
ครับเราต้องแอบมา
นี่แหละครับทีมงานมื้อนี้
มันก็มองใส่หลายอยู่ก็เป็นแต่พ่อมาอยู่เด้นก
แนวอยู่แนวกินกับบ่อึดครับมื้อนี้พุ่น สงสัยสิมัน เป็ดล่ะครับมื้อนี้พุ่น สร้างกัวตุ่มสวยเพิ่น
น้อยเลือด
สิจัดการละมื้อนี้พุ่น ว่ามันถ้วยเลียดความแล้วติ
ง่ายเกือบความเด้อว่าหั่น
เก็บความแล้ว
<laughs>
สูตรสองบาท
เอา
เกือบ
รอเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดทีมงานมา
ขนาดเป็นผู้งุ้มไปแท้ๆได้ยังลืม
ว่าแต่งูปั๊บความคิดข่อยขึ้นทันทีเฮ้ยว่าเที่ยหลง
หลายครับมื้อนี้ แล้ว
เอลีเท่านั้น
ครับได้ยินว่าค่ายเพชรเยื่นมันซั่น
อ่ะค่ายเพชร
ยกขึ้นมันอ่างรถเนี่ยก็
ค่ายเพชรจะเงี้ยจันแล้วครับ
ให้ก็อันเจ้าคณะนี่ก็ได้
ยกขึ้นบอกว่าอ้าง
เงือดไหล
ลูกเสียเจ้าคณะกันเนี่ย
อ่างรถเออ
บายขึ้นมิตรอ้างเด้
หันอ่างเพชรจำปาก็เอาแล้วเว้ยมื้อนี้เอา
โอ้ตาว่าเป็นตาให้
เพิ่นมันแล้วล่ะพุ่น
โอ้โหตาดูครับขนาด
ใกล้เพชรเยื่นสมเพิ่นเอามาหลายอยู่มื้อนี้เอามาหาตัวพุ่น
เอาเอามานอกเอามานอกเพชรเห็นก่อนไงครับ
บักสายันเพิ่นอยู่ไสบักสายันเพิ่นโอ้ยเอาหมันครับทีมงาน ว่าแต่ออก
สวัสดีครับพี่น้องมิตรภาพลำน้ำพองสายจวด เอาผมมาใส่ไว้นี่ละ ก็กิ๊กแหงน้อยนะตั้งเมื่อเช้านี่ มายามมารู้นี่ เมฟเอเลดครับเมื่อกันเอาตัวลงมาเงมันเป็นตัวยังไงนกแถวนี่ โอ้ เดี๋ยวมาเห็นแตะนางขอหม้อขอหม้ออยู่ อืม นี่ก็ ย้อนเสียงยังน้อย ของแท้นี่ เนี่ยต้นโตเพิ่นโอ้งามอยู่ตัวนี้ ไหนบ้างดู มิง ห้อยถือกระดุนแล้วนี่ เอาประหยัดจบคลิป
ครับสวัสดีครับทีมงานมิตรภาพลำน้ำพองสายจวดนะมือนี้ ทีมงานออกรอบครับมือนี้ วันอาทิตย์นะครับ นี่มาออกรอบ อยู่แถวปีแล้วครับ ตั้งไม้เด็ดนะครับ มันครับมือซองกล่อง ว่าเรียบร้อยแล้วพะนะ สู้กัน ครับครับมา นี่ตามหาคู่อ้างครับมือนี่พยาบาลก็จัดอีกคือเก่าครับ เจ้าไฟไฟมาคือเก่าครับมือนี่ทำแฮตทริกอีก ต่อกันสี่ตัวแล้วครับมือนี่ เป็นสี่แต้มต่อกันครับ เจ้าไฟไฟครับจัดคือเก่าครับมือนี่ เอาสู้กันคักสู้บัก โอ้ตีฮอดเขาตุ่มตีนกต่อครับ ตัวนี้หวงครับ มึงครับ สุดยอดครับมือนี้เจ้าไฟไฟ จัดอีกคือเก่า สมสู่กันคักครับ มึงครับมีเวเลียครับสุดยอดครับมือนี้ เอาไปไฟนะครับ ครับถือลงไม้เมืองนะครับ จบคลิปครับ
ครับช่วงนี้ก็ได้เวลาครับพุ่นร่วมตัวกันแล้ว
ไงมักถ่ายที่ไงมาฮอดพอดี
อืมพุ่น ค่ายเพชร หินกวางกับมาแล้วค่าสีเขา
มาหาเว้า
อ้าวหาว่าไง
ท่านประธานเด้ครับปีนี้
ว่างานกับบักกัน
นี่แหละครับกำลังทำอาหารครับช่วงนี้
ไอ้ ไฟไฟกันนอกอีกเลยไหมซี่ไฟซ้อนเลยไหม ต้นเก้าแม่
โอ้ยพุ่น
แม่นแหล้วเอาไปใส่ตั้งแต่ต้นมันนั่นเนาะ
เอ้ยนอกจากไหนว่าหมานแต่ เอ้าต้นพ่อจองกันละ
โอ้เป็นตาแซ่บจ้ะ
ต้นพ่อจองกันละเอาอีกแล้วต้นนึงอีกแล้วอ้างอีกต่างหาก คนเขาเสียมาในรถเขาบอกว่าชั่ว
เอ้ย
ญาติพี่ใหญ่เห็น
เอาแต่นกจะขวางไปใส่หมองมันสิได้เนาะ
ผมบอกแล้วผมลงไปแล้วนี่ เลย เลยเอานก
เอานกพอไปส่งไป
เลยเอานกหมานไว้หมองเก้านี่แหละตัวนึง
ส่งไว้ ส่งไว้น้ำปลาฝรั่งปลาเนี่ยมห่างเนาะ
สู้กันตั้งแต่ผมใส่ที่แรกผมได้แล้วพ่อ
เอ๊ะไม่ได้แค่นก บ่นกบ่ใส่เอานกเดี๋ยวไปใส่แม่ โอ้ย
ครับช่วงนี้ได้เวลากินข้าวแล้วครับนี่นะครับ เอา พูดแล้วครับแนวกินโอ้ยสุดยอดครับ
เขามาเขามาเขามาตัวเขามาไล่ตัว
ลาบเป็ดครับพุ่นเอาเอา ลงมาลงมากินข้าวกินข้าวบ้านเนี่ย
สุดกินก้อยเมื่อคืนเลยนะ สุดกินก้อยเมื่อคืน
เพชรยันขายขึ้น รอดนี่แม่หนีมัดแอดแหละนกที่รอดนี่ได้หลาย
มันนี่
ฝีมือผู้ใดคือเฮ็ดแซ่บตัวนี้
ผมว่าไปพ่อนะ
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาสิบหกนาฬิกาพอดีครับทีมงานก็เริ่มลุกลงแล้วครับช่วงนี้ เมื่อนี้ทีมใหญ่ครับมาครับนี่ครับลุกลงนี่นะครับ นี่แน่ๆครับค่ายเพชรเชียงยืนแล้วครับหมานแล้ว ครับท่านพ่อผู้ใหญ่ครับหมาน เมื่อนี้ เดี๋ยวก็รอเบิ่งครับช่วงแรงๆครับ อาจจะมีท่านใดเนี่ยหมานอีกครับ ก็รอติดตามครับ
สวัสดีครับพี่น้องมิตรภาพลำน้ำพองสายจวด หลังจากกินลาบเป็ดแซ่บๆแล้วกัน มาเอานกลงครับสี่โมงครึ่ง ผู้บอกดอจัดให้ครับค่อนแรงเรียบร้อย แต่วี่ แต้มที่สอง พวก เมียเป้เลด เอา เดี๋ยวเอาตนตัวลงเบิ่งเงิน โอ้จะมันนอกบัก เพชรสายันคักเด้อแต่วี่เอ้ยมื้อนี้ เอา เป็นไหน เรียบร้อย เออ อื้อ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 พันพันว่า เออ โอ้งามคัก แต่วี่เอ้ยนกตัวนี้งาม งามครับครับเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอาโง่หัวขึ้นได้ไหมล่ะ โง่หัวขึ้น หุ่น งามคักตัวนี้ ผู้ผู้บักดอครับผู้บักดอจัดให้ เอาจบคลิป ครับพี่น้องมิตรภาพเลื่อนพ้องสายจวด มหันไปเอานกลงครับบ่ได้เอากล้องบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำ ไปเอาเบิ้งคิมลง เอาสอเอ้ยแต้มที่สองก็ได้ครับบอกเบิ้งคิมจัดให้แต้มที่สองนี่นี่นี่ นี่พญาเบิ้งคิม จัดแต้มที่สองให้ค้อนแรง อ่าย้ายค้อนมาใกล้ๆกันนี่ละ อ่า นี่ตนโตเพิ่นจักเสียงไหนบ่ได้ยินข้าตะเข่ายาอยู่ เอา จบคลิป มื้อนี้ได้สามแต้มแล้วมื้อนี้แต่วี่เอ้ยนอกคักนอกแน่ นอกเพชรเห็นกองอย่างนอกคักแท้ๆลงบ้านเมียบ่ถึงแล้วเฝ้าเมียตลาด จบคลิป สวัสดีครับพี่น้องมิตรภาพและน้ำพ้องสายจวด เอาบักวาสนาตัวที่สี่ จัดให้แต้มที่สี่นะครับเอามามาเอาลงสุดท้ายหมู่นี่สอเอ้ย สุดท้ายหมู่บ่ได้ยินข้าจะเข่ายาอยู่ ฮะเห็นบ่ เห็นหัวบักกอกกันนั่นน่ะ เห็นบ่สานั่นเห็นบ่ นั่นปั๊บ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 เออ อยู่หันละมึง บักเสียงไงแท้ๆออกมาจากนี่แท้ละมา เอาลงบังกันนะเอื้อนนอกคักนอกแท้เถอะเนาะเนาะเนาะมือนี่ เป็นจังได เออ ตั้งว่ามึงบักสองเศร้าแล้วเหมือนเด้อ ตั้งคือมึงบักสองเศร้า วาสนาจัดให้แล้วแต่พี่เอ้ยแต่ที่สี่ แต่ที่สี่อีดเอ้ยอีดพยาบาล คนละคนหลงหลงบ้านเลยถึงนอกหลงบ้านเมียบ้านมาถึงเลยมู เฮ้ย เดี๋ยวมันคักแน่บัดนี้ โอ้ มันก็จะประมาณคักมันแน่ลื่นบ้านลื่นเมี่ยงเขาแท้แต่พี่หวดที่แต้มหาแต้มมึงเนี่ย มึงเนี่ยแต่พี่ นั่น วาสนา ไปจบคลิป มาละ
อ่ามาแล้วครับ ค่ายเพชรเชียงยืน หลังจากว่าหมานคักหมานแนวสอยเพิ่มไปแล้วแต่เอานกไปเลี้ยงว่าแต่ พ่นน่ะตีไฟวาบมาบมาโอ้ มันติดคุตาเตียนครับมันปลา ปัดโทปัดโท เก้าแปดแปดหกนี่ไหม โพดพ่อแท้ ถือคุตอเตีย ว้าย เว้ย <laughs> อันนี้ปลดจานตีแม่ พี่น้อง อันนี้อันนี้ตัวแรก
บ่แม่น
สีเต็ม
นี่เฉลยบึงสิมตัวแรกนี่ตัวที่สองเฉลยบึงสิมบักนี่งามบักคัก
ปาดงามตัวใหญ่เนาะ
เฉลยบึงสิมเอาที่ไว้ที่ปลดนก
ปัดโท มันหมาน้ำถุงเดี๋ยวถุงไป
สงสัยสงสัย บักนี้บักสุดท้ายได้เนี่ยบักบักสุดท้ายบักกัน่
แม งพี่น้องไงวะเด้
บักสุดท้ายบักไอ้ยุอีไสล่ะบักบักวาสนาแม่บักเขากินเอา
เออบักเข้าว่านกผู้ใดผู้ใด
เออ
เอามันเหยียบแต่ตอนใดล่ะฮะ
จักว่าเหยียบบ้างคำนี่ละ
โอ้วังเศร้าขันนี่เนาะ
เออ
บักดันบักใดกองออกยอกอยู่นั่น
กำลังแห้ง อันย่อบักผู้พวกรอ
ปัดเถอะ เอามาสี่ได้สี่พี่น้องเออเอามาสามได้สี่เบิ่งฉิมจัดสอง
สามไปสี่ เฮ็ดได้มันสิบ่ลงกันล่ะสอบมัน
เกา
บัก
เสียวบักใดไปเลี้ยงท่านละ
เอาบักเล็กก็ได้
เอาบักไงนี่เอาบักไงบักกันได้ล่ะ
เดี๋ยวบักนี้ไว้
เออบักนี้ไว้
นะ
อ่า บักนี้มานี่โอ้ยมีสมใส่มีตุ่มใส่บ่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เอาเอาไปพูละสองตัว
อืม
นั่นปลดเอาโอ้ยไล่บักบักใดก็บักนกตัวพวกดอเตะ
พวกรอ
เอ้ยนก
ห้อยแม่น
มึงนี่ฮะ
นี่เฉลยบังชิม
เอาบักเข็มเดี๋ยวนั่น
บังชิมตัวที่สอง
อ่าบักเข็มตัวที่สองพวกดอปลดแล้ว
นี่บังชิมตัวที่สองผู้รองปลดแล้ว
อ่า
อืม นี่มีบังชิมตัวที่สอง
โอ้ย ปวดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
อาญะอาเรินอาญะ เอ้ย
เออ
ประวัติศาสตร์จารึกได้ได้วันนี้ห้อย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  น้ำหนาโมแต่ว่ามันสิบเก้าเลยตีฮันนี่
เออ
เอ้ย พยาบาลก็ตามมาติดติด <laughs> เมื่อนี้นอกผู้เดียวสี่ตัว อายเอ้ยอายเอ้ยอาญะอาญะบ้านี้ โอ้ย
เอา
โพดแล้วมา ตัวใดสีเลี้ยงเอาไป
ไป เอาไปรถ
เอามาลงมานี่ เดี๋ยวจะไปเข่ากงร่วมน้ำ ค่ายเสี้ยนโดนคือเก่าละ พี่น้องเอ้ยเอาถือไว้ผู้เดียวจะได้ว่าโพดพ่อเนี่ยโพดอ่ะ
นอก
ค่ายเพชรเชียงยืน
นอกทวี
โอ้ ยพี่เอ้ย
ว่าสี่ตัว
นอกมูละว่าสี่แต้ม
เอา
โพดพ่อให้ พ่อใหญ่มามาค้นหมานก <laughs> ครับครับว่าซั่นพ่อใหญ่ข้าแต่ละงัวมาด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้บักนี่งามเว้ยเนาะบัดเฉลยบักผู้บักดอนี่เนาะ
ผู้บักดอนี่บักบักนี่
บักเบิ่งเข็มจัดสองแต้มอยู่นี่กับบักอัน
เป็นตัวแรก
กับบักอันอิหยังก็ บักอัน
ก็บักวาสนา
วาสนาโอ้ยไล่นกแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย เอ้าหมานคักหมานโพดหมานโพค่ายเพชรหินกองเอ้ย ยัดสมาข้าเจ้าเอาล่อมานอกคักหลาย
อันผู้พี่บ้านในตัวพี่บ้าน
พยาบาลได้ตัวหนึงมั้งนี่ยังไงถ้าได้เบิ่งคลิปอยู่ ฮะคำพอดีละสวัสดีฮอดบ้านจบคลิป